ข้อ 3 ครับ ค่าของ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก4หารด้วย x คูณ x บวก3คูณ x ลบ2บวก2ส่วน x ลบ1ส่วน x ลบ2บวก 2x ลบ1ส่วน x บวก3ลบ 4x ลบ3ส่วน x กำลัง2บวก 3x ตรงกับตัวเลือกใด A 3x กำลัง3ลบ 11x กำลัง2ลบ 4x ลบ2ส่วน x กำลัง3บวก x กำลัง2ลบ 6x B 3x กำลัง3ลบ 11x กำลัง2บวก 12x ลบ14ส่วน x กำลัง3บวก x กำลัง2ลบ 6x C x กำลัง 3x กำลัง3ลบ 11x กำลัง2บวก 18x ลบ2ส่วน x กำลัง3บวก x กำลัง2ลบ 6x และ D 3x กำลัง3ลบ 11x กำลัง2ลบ 4x ลบ14ส่วน x กำลัง3บวก x กำลัง2ลบ 6x ข้อนี้เป็นการบวกลบเศษส่วนของพหุนามนะครับ ดังนั้นการบวกลบเศษส่วนของพหุนามเราต้องทำส่วนให้มันเท่ากันก่อนนะครับ สังเกตนะครับว่าพจน์แรกเนี่ยมันมีส่วนเป็น x คูณ x บวก3คูณ x ลบ2ส่วนพจน์อื่นเนี่ยพจน์หลัง x เนี่ยมันมีอยู่ในนี้อยู่แล้ว x ลบ2อยู่ในนี้อยู่แล้ว x บวก3อยู่ในนี้อยู่แล้ว x กำลัง2บวก 3x นี่เราดึงตัว x ออกมาได้ครับเป็นตัวประกอบร่วมได้เป็น x คูณ x บวก3ซึ่งมันก็ตรงกับในนี้นะครับ ดังนั้นตัวคอรนอของเราก็ควรจะเป็น x คูณ x บวก3คูณด้วย x ลบ2นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราควรจะทำส่วนให้มันเท่ากับก้อนแรกนะครับ มาลองทำกันครับ ก้อนแรกมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไร แล้วก็ลอกมันลงมาไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะครับ ต่อมาครับก้อนต่อมาครับ2ส่วน x เห็นไหมครับว่ามันขาด x บวก3กับ x ลบ2อยู่ แล้วก็คูณให้มันทั้งเศษและส่วนครับ เป็น2คูณด้วย x บวก3คูณด้วย x ลบ2หารด้วย x คูณ x บวก3คูณ x ลบ2นะครับ ต่อมาครับลบ1ส่วน x ลบ2มันขาด x กับ x บวก3อยู่ แล้วก็คูณให้มันทั้งเศษและส่วนครับ ก็เป็น x คูณ x บวก3หารด้วย x คูณ x บวก3คูณ x ลบ2นะครับ ต่อมาครับ 2x ลบ1ส่วน x บวก3มันขาด x กับ x ลบ2อยู่ แล้วก็คูณ x กับ x ลบ2ให้มันทั้งเศษและส่วนครับ เป็น 2x ลบ1คูณด้วย x คูณด้วย x ลบ2หารด้วย x คูณ x บวก3คูณ x ลบ2นะครับ ตัวสุดท้ายครับลบ 4x ลบ3หารด้วย x คูณ x บวก3มันขาด x ลบ2อยู่ เราคูณ x ลบ2ให้มันทั้งเศษและส่วนครับ ก็เป็นลบด้วย 4x ลบ3คูณกับ x ลบ2นะครับ หารด้วย x คูณ x บวก3คูณ x ลบ2นั่นเองนะครับ ทีนี้เห็นนะครับว่าส่วนมันเท่าเท่ากันแล้วนะครับ พอส่วนเท่ากันแล้ว เราเอาเศษมาบวกลบกันได้เลย แต่ว่าก่อนที่จะเอาเศษมาบวกลบกันเราคูณกระจายของมันให้เรียบร้อยกันก่อนดีกว่านะครับ ก้อนแรกมันกระจายของมันเรียบร้อยแล้วก็ไม่เป็นไรครับลอกมันลงมานะครับ ต่อมาครับเราขอกระจาย x บวก3เข้าไปใน x ลบ2นี่ก่อนนะครับกลายเป็น2คูณกับ x คูณ x เป็น x กำลัง2นะครับ x คูณกับลบ2เป็นลบ 2x บวก3คูณกับ x เป็นบวก 3x นะครับ แล้วก็บวก3คูณกับลบ2เป็นลบ6นะครับ หารด้วย x คูณ x ลบบวก3คูณ x ลบ2นะครับ ลบกับ x คูณ x บวก3กระจายเข้ามาครับเป็น x กำลัง2บวก 3x นะครับ ตัวส่วนก็ เท่าเดิมนะครับ ต่อมาครับ ขอกระจาย x เข้ามาใน 2x ลบ1ก่อนนะครับกลายเป็น 2x กำลัง2ลบ x คูณกับ x ลบ2นะครับตัวส่วนก็ไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลบกับ 4x กำลัง3 4x ลบ3คูณด้วย x ลบ2ก็กระจายเข้ามาครับ 4x คูณ x เป็น 4x กำลัง2นะครับ 4x คูณด้วยลบ2เป็นลบ 8x ลบ3คูณกับ x เป็นลบ 3x ลบ3คูณกับลบ2เป็นบวก6นะครับตัวส่วนก็เท่าเดิมครับ ทีนี้มันยังมีพจน์ที่ยังคูณกันไม่เรียบร้อยก็ทำต่อนะครับ พจน์แรกเท่าเดิมครับลอกมันลงมาครับ ต่อมาครับพจน์ที่2ก่อนคูณกระจายขอรวม เอกนามคล้ายก่อนนะครับลบ2บวก 3x กลายเป็นบวก x นะครับแล้วเรากระจาย2เข้ามาในวงเล็บนะครับเป็น 2x กำลัง2บวก 2x ลบ12ตัวส่วนก็เท่าเดิมนะครับ ต่อมาครับอันนี้กระจายเรียบร้อยแล้วก็ลอกลงมานะครับ ต่อมาครับ 2x กำลัง2ลบ x คูณ x ลบ2กระจาย 2x กำลัง2เข้าไปครับเป็น 2x กำลัง3กระจายเข้ามาครับเป็นลบ 4x กำลัง2ลบ x คูณกับ x เป็นลบ x กำลัง2แล้วก็ลบ x คูณกับลบ2เป็นบวก 2x นะครับ ส่วนก็เท่าเดิมครับ ตัวนี้ครับตัวหลังสุด ก็กลายเป็นลบด้วย 4x กำลัง2ถูกไหมครับลบ 8x ลบกับ13 3x เป็นลบ 11x แล้วก็บวก6ส่วนเท่าเดิมอยู่นะครับ ทีนี้เรากระจายเรียบร้อยแล้วเราก็นำ พจน์เอกนามคล้ายกันมาบวกกันได้แต่ต้องระวังนะครับว่ามันมีลบ นะครับ ต้องระวังตรงนี้นิดหนึ่ง ดังนั้นดูที่ ตัวเศษนะครับ ก็จะเท่ากับ ตัวส่วนของอนุญาตเขียนไว้ก่อนนะครับเราเอามาบวกลบกันได้ครับเอาเศษมาบวกลบกันได้เป็น อย่างนี้นะครับจากนั้นบวกนะครับเราก็ลอกมาเลยครับ 2x กำลัง2บวก 2x ลบ12ลบ x กำลัง2บวก 3x เราก็ต้องกระจายลบเข้าไปนะครับลบเจอ x กำลัง2เป็นลบ x กำลัง2ลบเจอกับ 3x เป็นลบ 3x นะครับ ต่อมาครับ บวก 2x กำลัง3ครับ ลบ 4x กำลัง2รวมกับลบ x กำลัง2ตรงนี้เป็นลบ 5x กำลัง2นะครับ แล้วตรงนี้บวก 2x นะครับ แล้วสุดท้ายครับอันสุดท้ายเป็นลบ 4x กำลัง2ลบ 11x บวก6เราอย่าลืมครับกระจายลบเข้ามาให้หมดนะครับ ลบเจอกับ 4x กำลัง2เป็นลบ 4x กำลัง2ลบเจอกับลบ 11x เป็นบวก 11x นะครับและลบเจอกับ6กลายเป็นลบ6นะครับ ตัวส่วนครับก็คือ x คูณ x บวก3คูณ x ลบ2ตรงนี้ ขอคูณกระจาย x บวก3เข้าไปใน x ลบ2ก่อนนะครับ ก็กลายเป็น x คูณกับ x กำลัง2นะครับ x คูณด้วยลบ2เป็นลบ 2x 3คูณกับ x เป็น บวก 3x นะครับแล้วก็3คูณกับลบ2เป็นลบ6นะครับ ครับต่อมาเราก็รวมเศษและส่วน เศษนะครับเอาพหุนามเอาเอกนามคล้ายกันมารวมกันนะครับ ดู ดีกรีสูงสุดก่อนครับเป็นดีกรี x กำลัง3นะครับ x กำลัง3มีอยู่2พจน์ครับคือ x กำลัง3กับ 2x กำลัง3รวมกันกลายเป็น 3x กำลัง3นะครับ ต่อมาครับดีกรี2ลบ 3x กำลัง2บวก 2x กำลัง2เป็นลบ x กำลัง2ลบอีก x กำลัง2เป็นลบ 2x กำลัง2ลบอีก 5x กำลัง2เป็นลบ 7x กำลัง2แล้วลบอีก 4x กำลัง2เป็นลบ 11x กำลัง2นะครับ ต่อมาครับดีกรี1คือ x มีบวก 2x ลบกับ 3x เป็นลบ x นะครับลบ x รวมกับ 2x เป็น x เดียวนะครับ แล้วก็ x บวกกับ 11x เป็น 12x นะครับบวกด้วย 12x แล้วก็เหลือค่าคงที่ครับดีกรี0มีบวก4ลบ12เป็นลบ8ลบ8ลบกับ6เป็นลบ14ส่วนตัวส่วนครับเป็น x คูณด้วย x กำลัง2บวก x ลบ6นะครับ หรือตัวส่วนก็คูณกระจายเข้ามาครับเป็น x กำลัง3บวก x กำลัง2ลบ 6x ได้ครับซึ่งตรงกับตัวเลือกข้อ b นั่นเองครับดังนั้นหลักการของการบวกลบเศษส่วนพหุนามก็ง่ายๆครับคือการทำ ส่วนให้มันเท่ากันโดยการหาคอรนอนะครับ แล้วก็เอา ตัว ที่มันคูณแล้วได้คอรนอเนี่ยครับคูณทั้งเศษและส่วนมาทำส่วนให้มันเท่ากันแล้วเอาตัวเศษและส่วนมาบวกลบกันได้นั่นเองครับ
ในวิธีการทำข้อสอบ
ให้ตัดข้อที่ไม่ใช่ออกแน่ๆ
โห เหลือตั้งสองข้อนะ
วิจะเลือกข้อไหนอ่ะ
แล้วเราจะตอบข้อไหนกันแน่อะ
ข้อนี้
อ๋อ
อ๋อ